รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายไว้จำนวนทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ สิบจุดเก้า ของวงเงินงบประมาณ เพื่อสนับสนุนให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน โดยมีเป้าหมายกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมในทุกภูมิภาคของประเทศ ส่งเสริมการพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเมืองอัจฉริยะน่าอยู่ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ตลอดจนเสริมสร้างบทบาทของประเทศไทย ในฐานะประตูของภูมิภาคเอเชีย เพิ่มประสิทธิภาพของด่านศุลกากร ปรับปรุง และจะทำข้อกฎหมายและกฎระเบียบใหม่ ประชาสัมพันธ์ ให้นักลงทุนและผู้ประกอบการไทยและนานาชาติเข้ามาลงทุน ในพื้นที่จังหวัดเป้าหมายได้แก่ตาก มุกดาหาร สระแก้ว ตราด สงขลา สนับสนุนการพัฒนาสาธารณสุขชายแดน ป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อ เพิ่มทักษะกำลังแรงงานในพื้นที่ ตลอดจนพัฒนาพื้นที่บริเวณชายแดน ให้มีความพร้อมสำหรับรองรับกิจการทางเศรษฐกิจและสังคมที่เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ส่งเสริมให้มีการปรับรูปแบบและสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่การท่องเที่ยว สร้างความหลากหลายให้แก่การท่องเที่ยว และเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าและบริการสุขภาพ พัฒนาภาคการท่องเที่ยวทั้งระบบ โดยมุ่งเน้นที่เชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณ พัฒนาและปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวเมืองหลักและเมืองรองให้สอดคล้องกันตามบริบทของพื้นที่ การพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคตงบประมาณทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท เพื่อเพิ่มอัตราการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศในสาขาอุตสาหกรรมและบริการร้อยละ สามจุดแปด และเพิ่มอัตราการขยายตัวของผลิตภาพการผลิตของภาคอุตสาหกรรมและบริการร้อยละหนึ่ง เพื่อครอบคลุมอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมชีวภาพ อุตสาหกรรมและบริการทางการแพทย์ ซึ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการและบุคลากร โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ เน้นการวางโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการเป็นฐานการผลิตยานยนต์และชิ้นส่วนที่สำคัญของโลก รวมทั้ง การพัฒนาระบบนิเวศอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต โดยพัฒนาการจัดการฐานข้อมูลอุตสาหกรรม และการคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคต เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างองค์ความรู้ และสนับสนุนการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ในเชิงเศรษฐกิจและสังคม โดยมุ่งเน้นการวิจัยพัฒนานวัตกรรมที่ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศ ส่งเสริมให้ภาคเอกชนมีบทบาท และสร้างเครือข่ายร่วมกับภาคการศึกษา ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติให้ความสำคัญกับการวิจัยและนวัตกรรม เพื่อเป็นเครื่องมือ ในการขับเคลื่อนสังคมไทยเพื่อจะรองรับวัฒนธรรมโลกที่รวดเร็วขึ้นในยุคดิจิทัล รวมทั้งการพัฒนาระบบบริหารจัดการวิจัยเพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์และแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศที่กำลังเผชิญอยู่อย่างเป็นรูปธรรม